สวัสดีครับผมวันนี้ผมอยู่กันที่ในเมืองนครนะครับผมก็วันนี้มีน้องนะผมจากปากพนังนะผมจะมารีวิวรถนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับผมวันนี้เป็นรถโซนิกนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้โอ้โหแดดโคตรแรงนะครับตอนนี้เวลา 10 โมงนะครับผมตื่นเช้ามากเลยวันนี้นะครับน้องเขานัดผมตั้งแต่เช้านี่นะครับผมอยู่ตรงหน้าผมแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมไม้ครับ
ไหมวัยรุ่นปากพนังนะ
ครับ
มาถึงนี้เลยกิโลถามก่อนไหมกลับมา
ประมาณ60 โลได้ครับ
ผมถามหน่อยเมื่อเช้าเกิดอะไรขึ้น
มาหัวเทียนบอลแล้วก็ยางรถรั่วครับ
<laughs> กว่าจะถึงเนาะ นะโอเคแต่ก็มาถึง
ครับ
นะโอเคอ่ะไหมคันนี้รถของ
รถของพี่ครับ
ใคร ของพี่แต่ว่าคือคนที่รีวิวก็คือเรา
ครับ ครับ
นะครับผม
ปั้นใหม่หมดทั้งคันนี่คันนี้
พอรู้รายละเอียดบ้างไหมคันนี้
พอรู้ครับ
ครับผมเกือบ 100% นะ
ครับ ครับ
หมดเยอะไหม
หมดก็หลายหมื่นที่
หลายหมื่นเลยนะมาเดี๋ยวพาไปดูกันอ้าวไม่ดูอะไรก่อนว่ามาเลย
ครับ เอา ชุดหน้าก่อนก็ได้
จัดมาเลยเอาหมายว่ามาเลยครับทำอะไรบ้างคันนี้
ตัวนี้เป็นขอบ DID ครับ
เฮ้ยเล่น DAD เลยเหรอ
ครับตัวนี้
แพงนะ
ครับประมาณ 3,000 นี่
3,000 นะ
ครับ
ไหนดูก่อนนี่นะ DAD
ครับ
ทำไมเล่น DAD เลยเนี่ยเล่นของแพงเลยนะ
โอเคครับเน้นใช้งานครับ
ทนไหมทนไหม
ก็ได้อยู่พี่
ได้อยู่นะโอ้ราคานี้มันต้องได้แล้วแหละ
ครับ ครับ
<laughs> ต่อไปไหม
แล้วก็เป็นจานได้สีไทเทครับ
ครับผม
ตัวนี้350 บาท ครับ
ครับผมแล้วก็พวกกระบอกอะไรนี่คือกึ่งเบาหมดเลยเนาะ
แล้วก็ กระบอกใช่ครับกึ่งครับตัวนี้
ครับผมเท่าไหร่ไหมตอนนี้
ตัวนี้กึ่ง500 บาทครับ
อร่อยอันนี้พวกเราเวลาเราซื้อมานี่เราซื้อมาเป็นชิ้นไหมหรือว่ามาตุ้มเดียวเลย
ชื่อมาเอาอันนี้แยกครับ
แยกมาทีละชิ้นเนาะ
ครับ ครับ
ครับต่อไปก็พวกปั๊มอะไรเนี่ยไหม
แล้วก็ ปั๊มเป็น แบมโบ้ครับ
เมาส์เนาะ
ครับตัวนี้700 บาทครับ
700 บาทนะครับผม
ครับ แล้วก็ขาจับ350
ขาจับอีก310อันนี้ที่มันโล่งๆก็คือว่าเรากึ่งออกไปเนาะ
ครับเราเพิ่งออกไปตรงนี้
ครับผมสายเบรกก็เป็น PSI เนาะ
ครับตัวนี้350 บาท
ครับผมแกนโช้คก็เป็น็ลุง
แล้วก ครับไอตัวนี้600 บาทครับได้สี
600 บาทได้สีครับผมชุดสีอะไรนี้ได้เบิกใหม่ไหม
ครับ แล้วก็ ชุดสีเบิกใหม่
เรา
1,800 ครับ
1,800 เนาะ
ครับ 1,800 บาท
ทั้งคันเลยนะ
ครับตั้งคันครับรวมทุกชิ้น
ไม่แพงเนาะ
ครับ
ไม่แพงเนาะครับผมต่อไป
แล้วก็มีดุมเดิม
ไม่มีอะไรอีก ดุมเดิ
แววครับ
มเวล
ครับแล้วก็ spacer
spacer สีทอง
ครับ 250 บาท
เนาะใส่จานเบนเนาะ
ครับแล้วก็
อ๋อดุมเดิมนี่เป็นดุมโซดิกเนาะ
ครับเป็นดุมโซนิกเดิมครับ
ครับผม
แล้วก็เป็น
แกนล้อทองไล่น็อตทองนะคันนี้เนาะ
แกนล้อ ครับ เนี่ยชุดหน้า
ครับผม
ก็
ข้างบนไหนว่ามาเลย
เป็น
มีอะไรบ้างครับ
มือเบรกกัด 1,200 บาท
มือเบรกแล้วก็คลัตช์ 1,200 คู่หนึ่งอะนะ
ครับมาทั้งคู่ครับ 1,200 บาท
ครับผม ต่อไปเลย
แล้วก็ไอตัวขวานี่จำราคาไม่ได้ครับ
อันนี้มันมาด้วยกันไหม
อันนี้
น้อง
แยกมาครับ
แยกมา
ครับ
ครับผม
แล้วก็ไล่เป็นน็อตทอง
น็อตทองหมดเลยนะตรงนี้เราได้เก็บสีหรือว่ายังเป็นเดิมอยู่
เก็บสีใหม่ครับแข็งโครง
ใหม่หมดเลย
ครับ แล้วก็เป็น
โอเคครับมีอะไรอีก
เรือน900 บาท
อ๋อเปลี่ยนใหม่มาด้วย
เบิกใหม่ ครับเปลี่ยนใหม่
โอ
ไฟติดทุกจุดครับ
้ เยี่ยมเยี่ยม
แล้วก็เป็นกุญแจ
เบิกใหม่ด้วย
เบิกใหม่ 1,400 บาท
โอ้นี่ของใหม่เลยเนาะ
ครับ ครับเป็นของใหม่เลยครับ
ครับผมแล้วก็มีอะไรอีกตรงนี้เนาะ
แล้วก็ประกับสวิตช์เดิม
ยังเป็นเดิมเนาะ
ครับเล่นเดิมอยู่ครับ
ยังเป็นเดิมอยู่ โอเคครับ
แล้วก็
ประกับอันนี้ทดรอบไหมตัวนี้
ตัวรอบครับทั่วไป
อันนี้ใช้เราเปลี่ยนคาบูไหมหรือนี่เรือเป็นคาบูเดิมอยู่
คาบูเอ็นโปครับผม
เป็นปูแล้ว
เบิกแท้ศูนย์
แสนศูนย์ด้วย
3,000 บาทครับ
นั่นโอ้โห
ครับ
หมดเยอะนะแต่ละชิ้นอ่ะมาดูไหมแล้วข้างล่างเครื่องตรงนี้เก็บสี
ไอ้นี่ไอ้เบิกใหม่ครับแล้วก็เก็บสี
โอ้เบิกใหม่ด้วย
ครับ
แล้วมีปลั๊กเก็นด้วยไหม
ครับหมกครับห
<laughs> นี่ทำอะไรบ้างเครื่องทำอะไรบ้างบอกได้ไหม
มกนิดหน่อย 66ชัก3ครับ
โอ้นี่66เหรอ
ครับ
เมื่อกี้ตอนที่เห็นก็ยังไม่ได้ถามที <laughs> 66ชัก3
ครับ ครับ
โอเคแล้วก็มีสายหม้อน้ำอะไรพวกนี้เนาะพัดลมมีไหมพัดล
ครับแล้วก็ พัดลมมีครับเป็นหม้อน้ำ
มมีเนาะ
CBR 150
อ๋อหม้อน้ำ CBR ตัวคาบู
ครับ ทองเกือบทั้งคันประมาณ 2,000 บาท
2,000 เลยเหรอมันจะพอแข็งหรือว่าอะไรไหมตรงนี้
เก็บ ครับ รวมเกือบทั้งคันเลย
ทั้งคันเลยเนาะ
ครับ 2,000 บาท
2,000 ครับผมแล้วก็มีตรงนี้เราทำอะไรอีกไหม
ครับ แล้วก็ ตรง เนี่ยก็เป็นเกียร์โยง
เกียร์โยง
ครับไอตัวนี้จำราคาไม่ได้
เป็นของอะไรเนี่ย
ของอะไรแล้วเก่านานแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นกระทุ้งนี่มาประมาณซื้อต่อมาประมาณ400-500
ครับผมเป็นดิสเราแปลงดิสหลังเหมือนเดิมเนาะตรงนี้เนาะเป็นดิสหลังเหมือนเดิม
ครับ ครับแปลงที่หลังครับ แล้วก็
ครับผม
ท่อตัวนี้หนึ่งลาดกระบัง
หนึ่งลาดกระบังเลย
ปีตามสเปคลูก
ครับตรงรุ่นเลยไหม
ไอตัวนี้ 3,200ครับตรงนู้นครับ
66ชัก3เลยเนาะ
ครับอันนี้ 3,200
3,200เลยนะเป็นปลายกลวยเนาะตรงรุ่นมัน
ครับ ครับแล้วก็อันนี้ก็
นะครับผม ผักขาว
ปากกาไอ้ทั่วไปตามตลาด
ครับผมอันนี้ยังไม่ได้เจาะอะไรเนาะ
ครับไม่เจาะครับเน้นเดิม
ครับผมโครงนี่คือก็คือสีใหม่หมด
ๆครับไอ้ตั้ง
ครับ
แข้งอะไร
ครับ
ประมาณ 5,900 ครับ ครับ
5,900โจ๊กอ่ะ
โช้คก็เป็นไวดิสครับผม
YS นะตัวนี้
ครับ
โอเคครับผม
แล้วก็ขาตั้งคู่ไดสี
อันนี้เป็นเหล็กเทๆเนาะ
เป็นเหล็กเทครับแต่สนิมขึ้นนิดหน่อยอยู่ปากพนัง
ครับผม ดูปากพนังเนาะเเราอยู่ติดทะเลว่ะเนี่ย
ครับ อยู่ใกล้เลยครับ
ใกล้เลยเนาะโอ้โหลำบากเลยอย่างงี้นี่
ครับ สนิมกินครับ
สนิทกิน <laughs> อ่ะครับผมจานหลังก็
ครับ แล้วก็จานหลังเป็นจานหลังเจาะครับ250 บาท
จานหลัง 250 บาท
ครับแล้วก็เป็นอาร์ม
ครับผม
DKD ครับ
ตามคลองเตยเนาะ
ครับ
ชอบจุกท่อมากเลยอ่ะ ใหญ่ดีใหญ่ดี
ครับตรงนี้นายชอบ
ได้ชอบ โอเคไหมต่อไป
แล้วก็
ดุมเป็นดุมก็เป็นดุมแววเนาะ
ด้าน ครับเป็นดุมแววเหมือนกัน
เหมือนหน้าหลังเลยเนาะ
ครับ
ครับผมฝั่งนี้
ก็
กันตกไม่มี
ไม่ใส่ครับ
ตามสไตล์รถแว้นนะ
ครับ
ฝั่งนี้สเตอร์หลัง
ก็สเตอร์ อันนี้จะเป็นสเตอร์เดิมๆเลย
41เลยเหรอ
นี่36
36 อ๋อเป็นเลท
ครับ ครับ36 14ครับ
36 14 ครับผมก็มาตรงนี้อาร์ม
ครับ แล้วก็ arm
ครับผม
1,200ครับ
1,200ครับผม
ครับแล้วก็ขาตั้ง
ขาตั้ง
ไซส์สี
ได้สีเหมือนกัน
350
ก็คือขาตั้งคู่กันนี้คือยังไม่ได้เก็บเนาะ
ครับไม่ได้เก็บครับ
ครับผม
แล้วก็
คันเกียร์
กันเกียร์ DKT
ดิดำคลองเตยเหมือนกัน
ครับอันนี้ก็350 บาท
ครับผมนี่ก็เกียร์ปกติเลยเนาะไหมเนาะ
ครับ
ครับผม
ปกติแล้วก็ไอตัวนี้
ปกติเลย ครอบสเตอร์หน้าเป็นฟิล์ม
คอสเตอร์หน้าเป็นฟิล์มลอยน้ำ
อันหนึ่งเนาะ
ครับแล้วก็ด้านนี้ก็เก็บสีเก็บน็อตเหมือนกัน
เก็บสีแล้วก็ไล่น็อตทองแล้วก็หยอดชมพูหรือว่าแดงอะตรงนั้น
ตรงไหน
นั่นแหละตรงที่เขาฮอนด้าชมพูหรือแดง
อันนี้ออก แบงครับ
แดงนะเอ้ชมพูนะ
ครับ ครับ
<laughs> โอเคครับผมแล้วก็มีอะไรไหม
แล้วก็ ใต้เบาะ
ไอ้ติ๊กเกอร์นี่เราทำมาเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยสั่งทำ850 บาทครับ
850 บาทเลยเนาะ
ครับ
โอเค
แล้วก็ใต้เบาะ
แต่บอกเก็บอะไรไหม
ก็เก็บสีถังปกติครับ
เก็บสีถัง
ครับ แล้วก็กล่อง
โอเค
API ครับ
ผมมีกล่อง API ด้วย
ครับเนี่ย
เป็นกล่อง CPR ไปเนี่ยตรงนี้พวกนี้ ใช่ไหม
อันนี้ API ครับ
API เนาะ
ครับผม
โอเค ต้องจูนไหมต้องจูนไหม
จูนครับ
ต้องจูนเนาะ
ครับ
โอเคเดี๋ยวมาติดเครื่องกันดีกว่า
ครับ
ไปเดี๋ยวไม่เราติดเครื่องกันข้างนอกดีกว่านะ โอ้ลั่น เดี๋ยวไม้บิดสักสองทีสักสองที โอเคโอเค โอเคไม้เนาะประมาณนี้ลั่นเต็มหูพี่เลย
ครับ
<laughs> ครับผมไม้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อย
ชื่อ Facebook หัวมันครับ
ของมัน
ครับ
นะของเจ้าของชื่ออะไรนะ
เจ้าของชื่อ
เดี๋ยวผมขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วกัน <laughs> ให้ที่หน้าจอนะเดี๋ยวผมขึ้นให้โอเคขอบคุณไม้มากครับผม
ครับ ครับ ครับผมครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ